สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นไปด้วยพระเมตตากรุณาทรงปฏิบัติพระราชะกรณียกิจเป็นอเนกอนันต์อันเป็นคุณูปการยิ่งแก่ประสบกน,นิกรชาวไทยอย่างต่อเนื่องและยาวนานเพื่อส่งเสริมและบำรุงสู่แก่ประสบกน,นิกรชาวไทยและยกระดับคุณภาพชีวิตชาวไทยโดยด้านการยุติธรรมได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดศาลยุติธรรมในจังหวัดต่างๆ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตตยสภาและทรงรับเป็นสมาชิกกิติมศักดิ์แห่งเนติบัณฑิตยสภาเมื่อวันที่3มิถุนายน2530เมื่อเกิดเหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่ในปีพุทธศักราช2554 ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนพระราชทานสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นและมีพระราชปฏิสันถารสักถามทุกสุขรวมทั้งพระราชทานกำลังใจให้ต่อสู้ไปด้วยกันในส่วนของเหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรปัญหาต่างๆที่ราษฎรได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว พร้อมพระราชทานความช่วยเหลือตามที่ราษฎรกราบบังคมทูลและส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันพิจารณาหาแนวทางช่วยเหลือรัษฎรโดยได้พระราชทานชื่อโครงการว่าชุมชนเข้มแข็งและร่มเย็นป้านสันติสองตามพระราชดำริได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติซึ่งตรงกับวันที่20กันยายนเป็นประจำ พร้อมพระราชทานรางวัลแก่เยาวชนดีเด่นได้ทรงเห็นความสำคัญในการส่งเสริมให้เยาวชนให้พัฒนาตนเองสร้างสมประสบการณ์ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวและบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติและด้วยทรงสนพระราชาหฤทยัยด้านกีฬามาตั้งแต่ทรงพระเยาว์จึงทรงส่งเสริมการพัฒนากีฬาให้ก้าวหน้าทัดเทียมประเทศเพื่อนบ้านได้พระราชทา,านพระบรมราชรวรโรกาศ ให้นักกีฬาไทยเฝ้าทูลและออมระบาดเพื่อพระราชทานกำลังใจในการนำความสำเร็จและเกยรติยศมาสู่ตนเองและประเทศชาตินอกจากนี้ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปั่นจักรยานในงานปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระประมินทรามหาภูม,มิพลอดุลยเดชทรงเจริญพระชนมพรรษา88พรรษาวันที่5ธันวาคม2558 และทรงปั่นจักรยานในงานปั่นเพื่อแม่ Bike for Mum เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพร,ระบาทสมเด็จพระบรมินทรมหาภูมมิพลอดุญยเดชในโอกาสทรงเจริญพระชนมพันษา83พรรษา12สิงหาคม2558 ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในการร่วมออกกำลังกายทำให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงปลูกฝังให้ประชาชนรักการออกกำลังกายและเสริมสร้างความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชการณียกิจโดยพระราชาหฤทัยที่ตั้งมั่นมีความรอบคอบและรับผิดชอบจนสำเร็จผลเป็นอย่างดีเสมอ พระราชกรณียกิจที่ได้ประมวลมานี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพระราชกรณียกิจอันหลากหลายซึ่งเป็นแบบอย่างพระจริยวัตรที่ดีงามซึ่งลดและแต่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก่อให้เกิดการพัฒนาประเทศชาติอย่างมั่นคงและยั่งยืน